สวัสดีกันตอนสายๆ จักหน่อยครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาต้องขออภัยพี่น้องนะครับ หายหน้าหายตาไปสี่ห้ามื้อเนาะ เนื่องจากติดธุระปะปังอยู่ต่างจังหวัดครับพี่น้อง เพิ่งกลับจากกำแพงเพชรมื้อวานเนี่ยนะครับ ยังเมื่อยยังลอยอยู่ <laughs> ขี่รถข้ามประเทศรถนะครับ ไปธุระนะครับ เนื่องจากว่าไปฌาปนกิจหลานชายนะครับ เพิ่นไปได้เมียอยู่พุ่น แล้วก็เสียชีวิตอยู่พุ่นนะครับ ก็เลยต้องไปส่งสการเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าส่งสการ ไปฌาปนกิจ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลนะครับ มาเพิ่งกลับมาถึงนะครับ ได้ยินข่าวว่าทางบ้านฝนแฮงๆ ว่าซั่นนะครับ มาเบิ่งก็คือว่าอีหลีครับพี่น้อง น้ำจะเต็มสาแล้วนี่ เสาไฟโซลาร์เซลล์นี่เคยลงไปปักไว้พุ่น เดี๋ยวนี้คงจะเพียงคอแล้วมั้ง หม่องลงไปปักนะครับ ฝนแฮงอีหลีนะครับ ตกต่อเนื่องเมื่อคืนก็ใส่จุบจับจุบจับอยู่ อ่ะ ถือว่าเข้าหน้าฝนเต็มตัวนะพี่น้องเนาะ เข้าสู่หน้าฝนมาได้ระยะนิดๆ แล้วนะครับ ต้นฤดูฝนแล้วครับพี่น้องนะครับ สังเกตจากพืชผัก บ่ว่าจะเป็นพวกหญ้าพวกพืชผักที่เฮาปลูกนะครับ ต่างกันสดชื่นเจริญเติบโตนะครับ เนื่องจากว่าได้รับน้ำฝนนะครับ ส่วนจะงามหน่อยงามหลายก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษา การดูแล การปรับปรุงดินเนาะนะครับ ส่วนสวนตรงนี้นะครับ ได้มีการเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่ไว้ช่วงก่อนที่ฝนจะมานะครับพี่น้องนะครับ ใส่ช่วงก่อนฝนจะมา พอฝนมาดินมีความชื้นนะครับ จุลินทรีย์ทำงานก็ละลายปุ๋ยย่อยปุ๋ยนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ออกมาให้พืชได้กิน ส่งผลให้พืชเฮาเจริญเติบโตงอกงาม เบิ่งป่าผักอีตู่ตัวนี้พี่น้องนะครับ หลังจากได้หญ้าพรวนดินแล้วก็ตำปุ๋ยเข้าไปเนาะ เป็นปุ๋ยหมักมูลวัวนะครับ พอฝนมานะครับ ก็งามแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องนะครับ กำลังงามเลยเนาะ <coughs> บ่ว่าจะเป็นผักเป็นตะไคร้นะครับ เบิ่งตะไคร้กอนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ กอบักใหญ่หนึ่ง หมากฮุ่ง อ้าว จับดอกแล้วพี่น้อง จับดอกแล้วหมากฮุ่งต้นนี่ ที่หน้าแล้งเหยียบพับไปพับมาเมื่อปีที่แล้วนะ ปีนี้ใหญ่แล้วเนาะ เริ่มจะติดหมากแล้วนะครับ เริ่มจะติดหมากแล้ว หมากนาวต้นนี้ก็ท่วมหัวแล้ว จากที่แข็งยังอยู่ตะกี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ <coughs> ผักหอมแบ่งนะครับ ที่เฮาลิกินเบิดแล้วมันลงหัวนะครับ ว่าจะกู้ บ่ได้กู้จักเทื่อ ป๋าไว้นะครับ กับแต่เก่ากับมันก็คงจะเน่าจะฝ่อไปนะครับ แต่นี่บ่ครับพี่น้องนะครับ หัวเขายังดีๆ อยู่ พอได้ความชื้น ได้น้ำได้ฝนมาแล้วงอกพี่น้อง หอมแบ่งบ่ได้ปลูกด้วยนี่ครับ ปลูกตั้งแต่ที่แรกๆ พู้นละนะครับ หัวมันก่อยไว้ บ้านเฮาเอิ้นว่ามันก่อย มันลงหัว พอได้ฝนแล้วงอกไปบ่ได้พุ่นนะ ตั้งบักงามหนึ่ง ฮะ ก็คงจะเอาปุ๋ยเอาหยังมาใส่เอาเลยล่ะบัดนี้นะครับ บ่ได้ปลูกอีกเนาะ นะครับ ที่จริงก็ต้องกู้ละ คันบ่กู้ก็เขาก็ว่าหัวมันแวบ หัวมันฝ่อ หัวมันถูกทำลายก็ว่าไป แต่ตัวนี้บ่เป็นหยัง <laughs> งามขึ้นมาใหม่เสยนะครับนี่นะครับ กำลังงามเลยสำหรับหอมแบ่งหน้าฝนเนาะนะครับ นี่หมากพริกหมากเผือกนี่งอกขึ้นมาทีหลังกันปาไว้นะครับ นี่ท่อนี่บ่ได้กู้เลยพี่น้อง งอกขึ้นเองนะครับ ส่วนตัวนี้หลกกินเบิดนะครับ บ่ได้ปล่อยไว้ คือตัวนี้เหลือกินนั่นเอง ก็เลยปล่อย มันละใบมันยุบบัดนี้นะครับ ใบมันยุบ เหลือแต่หัวมันฝังดิน พอฝนมามันงอกใหม่ ส่วนท่อนี่บ่มีหยัง เนื่องจากว่าหลกไปกินจนเบิดนะครับ นี่ซุมเก่านี่ซุมกินบ่เบิดนี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ บ่งามปานใด พาพี่น้องเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเฮาจักหน่อยนะครับ จากไป 4-5 มื้อเป็นทรงใดนะครับ ก็พอเบิ่งอยู่เนาะนะครับ หน้าฝนก็ประมาณนี้นะครับ หมากพร้าว ตะไคร้นะครับ กำลังเป็นหมาก โอ้ ตะไคร้กำลังเป็นหมาก เพราะว่า <laughs> กำลังงาม ลายไปละ เมารถพี่น้อง ขี่รถอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ขึ้นเขาลงเขา ขึ้นเขาลงเขาอยู่ซั่นนั่น ไกลไกลไกล เอาบอกลูกบอกหลานอย่าไปเอาลูกเอาเมียไกลเด้อบัดนี้เด้อ อย่าไปเอาลูกเอาผัวไกลเด้อ รู้ตนพี่รู้ตนน้อง ผู้เพิ่นไปเยี่ยมไปหาเนี่ยไกลอุบาทว์ <laughs> กำแพงเพชรนะครับ ไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเจ้าก็ ถ้าจะว่าไปแล้วเนาะนะครับ ก็บ่ปานใดดอกนะครับ เขาเจ้าก็อาชีพหลักๆ เขาเจ้าก็เฮ็ดสวนมัน ปลูกมันกับข้าวนาปังนะครับพี่น้อง อาจสิเห็นสวนเห็นหยังสิก็บ่ค่อยเห็นปานใด เขาเจ้าเน้นพืชเศรษฐกิจอย่างเดียว มันสำปะหลัง ผู้ละ 50 60 ไร่ ผู้ละ 100 ไร่ 200 ไร่ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่นะครับ เกษตรผสมผสาน ซ่าหม่องที่ไปหั่น อำเภอคลองขลุง บ่ค่อยเห็นพี่น้องนะครับ ส่วนมากเขาเจ้าจะเป็นเชิงเดียว คันนาก็นาสุดหูสุดตาไปเลย คันไร่มันก็ไร่มันสุดหูสุดตา บ่มีปลูกเอาเยาะไอ้แงะ ปลูกคอรอเคแล คือทางเฮาบ่ค่อยเห็นเนาะ หรือไปบ่สุดบ่คือจั่งใดนะครับ ทางเฮาหลากหลายกว่า มีแนวกินหลายกว่า <laughs> นะครับ อ่ะ นู้ย ผักขาพี่น้อง ได้ฟ้าได้ฝนคือโพดโพดเลย เก็บกินบ่หวาดบ่ไหว หมากพริกหน้าฝนกำลังขึ้นนะฮะ เป็นหมากเลยนะ พริกหน้าฝนนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นมะละกอตัวผู้นะครับ บ่เป็นหมากก็ตัดถิ่มตัวยากยัง เปลืองปุ๋ย อ๋อ ต้นนี้เป็นมันหนักหมากจนเนื่อง โอ้ หมากพี่น้อง พริกเขียว เนี่ย ต้นเอียงเทเล่เลย เดี๋ยวหาไม้มาค้ำไว้อยู่ดอกนะครับ อันนี้หมากแข้งเขือพวงเนาะ หน้าฝนขึ้นดี อันนี้ก็กำลังขึ้นคือกันพริก เอา หน้าฝนนี่บ่อึดพริกกินพี่น้องพุ้นนะ เฮาปลูกไว้ตั้งแต่แล้งพุ้นละนะครับพี่น้อง ฮอดยามนี้มาเฮาก็ได้กินแล้วบัดนี้ บาดยอดบักบวบ อ่อมใส่เครื่องในไก่เนาะพี่น้องเนาะ ยอด กินถั่วหมากมัน กินยอดมันก็ปันได้แล้วนะครับ กำลังงามเลยสำหรับพริกเนาะพี่น้องเนาะ พริกเขียว บ่ได้ซื้อว่า ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดสวนนี่ พวกพืชผักสวนครัวนี่ก็บ่ได้ซื้อเลยพี่น้องนะครับ ได้กิน ได้แจกพร้อม ได้ปันกันกินพร้อมนะครับ พุ้น ข่าเฮาก็ได้ ปีนี้รู้สึกว่าขึ้น ปาด ยอดบักบวบ ปาด พี่น้อง ไมคอร์ไรซ่า มาด ไมคอร์ไรซ่า เฮาแม่นพุ้นล่ะ เปิงเซิงปางซาง แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดพิษเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปกินนะ ตามที่เคยนำเสนอในคลิปก่อนๆ ว่า หลังเขาจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ นั่นๆๆๆ ยาฝังดินยังแต่ข้อคอรอแน่นอน แน่นอน หรือบ่ซั้นก็อาจจะได้ไปคุยกับฮากบักม่วงนะครับ เป็นเห็ดพิษนะครับ นะครับ ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของดินนี่เอง ซึ่งอุดมไปด้วยเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ ซึ่งหน้าฝนนี่แน่นอนละ จุลินทรีย์ที่เจริญเติบโตได้ดี และก็มีจำนวนมากนั่นก็คือเชื้อราเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เป็นราดี ขอให้เป็นรามีประโยชน์ต่อ เช่นพวกกันเชื้อราของเห็ดนะครับ เชื้อราไมคอร์ไรซ่า เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยดีเบิด ก็อย่าให้เป็นราโรค แต่ราโรคก็มีคือกันนะครับพี่น้อง ราที่เป็นสาเหตุของโรคก็มีคือกัน แต่ถ้าเฮาควบคุมให้มันมีปริมาณหน่อยนะครับ มันก็จะบ่แผลงฤทธิ์นะครับ มันก็จะบ่แผลงฤทธิ์ จะบ่ทำลายพืชผักเฮานะครับ มะพร้าวต้นกระสอบแตกนี่ก็กำลังงามพี่น้อง กระสอบเป็นปุ๋ยแตกใส่นี่ เดี๋ยวกำลังขึ้น เดี๋ยวเห็นห้วยเห็นสวนเจ๊งเพ่งแล้วก็รู้สึกว่าดีใจเนาะ ภูมิใจว่าแม่นปลูกได้ส่ำนี้ก็ได้ <laughs> พุ้นนะ พุ้นตะไคร้เฮา บ่อึดกินพี่น้อง โอ้ย น้ำขึ้นบาดนี้ ขวดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดเปล่าบ่ได้เก็บ มันว่าลมหอบลงน้ำฟูอ้าม พุ้นพี่น้อง นะครับ น้ำหลายละ แต่กี้ขอดลงพุ้น ลงไปตักเอา บัดนี้สิล้นฝั่งแล้ว เดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลองระบายน้ำอยู่นะครับ หลังจากน้ำล้นสา เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแซ่ฮากพืชฮากผักเฮา เลยเฮ็ดให้พืชผักเฮาตาย เดี๋ยวจะทำการเฮ็ดร่องนะพี่น้องเนาะ นี่ร่องเก่ามันอยู่นี่นะครับ เฮ็ดร่องแล้วก็ใส่ท่อระบาย ใส่ตะแกรงกันปลาหนีพร้อมนะครับเนาะ น่าจะเป็นหม่องนี้เนาะนะครับ กันเพื่อน้ำมันล้นนะครับ ถ้ามันบ่มีหม่องระบายมันก็ขึ้นมาฮอดพี้พี่น้องนี่ แซ่อยู่นำฮากไม้เฮานี่ อาจจะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาตายได้นะครับ เฮ็ดน้ำร่องระบายนะ มีโอกาสนี่แหละ ไวๆ นี่แหละครับ ขุดง่ายละ นะ กำลังงามพี่น้อง หลุมบักพริกยายแก้ว น้ำขี้ตมแซ่แปะๆ ได้ขึ้นบ่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> อ่ะ ส่วนอันขึ้นก็ขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย หลังจากใส่ปุ๋ยไปก็ขึ้นอยู่ หมากพริกเนาะ นะครับ นี่พี่น้อง หมากพริกอันที่ชาวทุ่งเอาปุ๋ยคอกมาใส่ตอนนั้นล่ะนะครับ กำลังงาม โอ้ นะครับ อันที่ปลูกไว้ตามขอบแถวกำลังงามเลย บ่ว่าจะเป็นหมากบวบ หมากอึ หมากแตงนะครับ หมากฮุ่งนะครับ นี่กำลังขึ้นนี่ คือว่านี่ละ ฝนนี่ละ ปลูกเป็นแถวไปเลยนะครับ สลับมะละกอ สลับ ผสมผสานกันไปนะครับ อ่ะ พริกตัวนี้ที่แรกคิดว่าจะเป็นพริกดูไบ แต่สุดท้ายก็หมากอยู่ได้เนาะพี่น้อง เป็นพริกขาว พริกกะเหรี่ยงนะครับ นี่ หน่วยปุ่มๆ ขาวๆ นี่ หมากเต็มอยู่ เอา คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่เนาะ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ อ้าว โอ้โห กล้วยด่างพี่น้อง กล้วยด่าง ต้นละ 10 ล้าน วาง 2-3 ปีเป็นข่าว กล้วยด่างกำลังดังนะ บ่เอาบ่นี่ บ่ฮอด 10 ล้านเนาะนี่ มันต้นละพันก็เอาดอก <laughs> ต้นละร้อยก็เอาเนาะ <laughs> นะครับ เอา คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้อง เอา เพิ่งกลับจากธุระปะปังก็ยังบ่ทันเตรียมอีหยัง แต่ย้านพี่ย้านน้องลืม มันหายไปอีกแล้ว เพราะว่านี่มันมอสิเจ๊งบ่ คือจั่งใด คือสิปิดช่องบ่ เอา ยังบ่ปิดพี่น้องนะครับ บ่ปิด บ่ปิด ยังหาโอกาสมาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่าอยู่นะครับ เอา คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม